ทรายขาวนี่โลเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบแปดบาท
ยี่แปดทรายแดงทรายนี้เหรอ
ราคาเท่ากันเถอะ
อ๋อ
นั่นแหละโกไก่น้ำตาลมะพร้าวของแท้เธอโลห้าสิบห้าเอง
อืม
เขาสั่งมาจากนู่นเลยจากสวนเลยไปขึ้นไปอยู่ต้นมะพร้าวแล้ว เทียมไม่มี
โดยโดยโดยเฉลี่ยกิโลเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบแปดบาท
ยังราคายังเดิมอยู่
ราคาเดิม
โดยเฉลี่ยอย่างนั้นเลย
ถ้าถ้าแบบตวงที่ว่าแบบถูกก็มีแต่ว่าเราไม่ได้ขายเกรดนั้นใช่ไหม พอลูกค้าโกเป็นเกรดที่ว่าทำของดีๆทั้งนั้นนะเธอเหมือนน้ำตาลมะพร้าวนี่โลห้าสิบห้าเธอ
ก็เลยเท่าไหร่
เออนั่นนะที่อื่นไม่มีขายเพราะว่าโกพยายามเอาที่ว่าของดีและต้นทุนถูก เอามาให้ลูกค้าอย่างนั้นนะเธอ
กิโลละเท่าไหร่นะคะ
ห้าสิบห้าบาทน้ำตาลมะพร้าวแท้นะของแท้นะ
โอ้แล้วถ้าไม่แท้มันอีกเท่าไหร่
ไม่แท้โลสามห้า
อ๋อเนาะมันคนละคุณภาพคนละอย่างกันเลย
เออ คนละเรื่องกัน
บรรยากาศการขายมันเป็นไงเงียบเหรอคะ
เงียบ เงียบ
เราร่วมคนละครึ่งไหมคะ
ไม่ได้ร่วมเธอไม่ได้ร่วม
แต่ถึงแม้ว่าจะร่วมมันก็มันก็
มันก็อยู่สภาพอย่างนี้เธอ
ทั่วไปก็เงียบเหมือนกันใช่ไหม
เงียบเหมือนกันไปมาเพราะว่าเศรษฐกิจมันอย่างว่าเธอย่ำแย่แย่ย่ำเลย
เออ
ฝนก็ตกเยอะเธออยู่ที่อากาศเพราะว่าถ้าแรงๆพอได้ขายบ้างแหละ
เออ
ฝนได้ทำของขายแต่ว่าถ้าฝนตกขายไม่ได้
ตัวยางไม่ได้จัด ไม่ได้ตัดยาง
อืมนะขนาดนั้นเนี่ย
แสดงว่าดีแล้วใช่ไหมที่เขาสั่งเบรกไม่ไม่ไม่ปรับราคาน้ำตาลขึ้น
อย่าให้อย่าให้ขึ้นดีกว่าอย่าให้ขึ้นดีถ้าขึ้นคนยังยิ้มแย่กว่านี้อีกแล้ว เข้าใจไหม เออนั่นแหละต้องดูว่าเวลานี้เศรษฐกิจมัน อย่างว่าถึงแม้นคนละครึ่งจริงแต่ว่าพอหมดคนละครึ่งก็ยอมเหมือนเดิมหลาวแหละคอยดูตะให้รัฐบาลช่วยแบบอย่างนี้ย้ายของขึ้นราคาตะจริงไหม ให้อยู่อย่างเดิมเดิมไปก่อนตะจริงไหม นั่นแหละ
ถ้าขึ้นเนี่ยแย่เลยเนาะ
ตัวนี้ เย่อย่าอย่าขอร้อง <laughs> คุณขอร้องใหญ่ขึ้นนะบอกว่าจะมาเพราะคนมันคือว่าจนนะก็ว่าจนด้วยหรอกจนไหม ต้องรู้สภาพตัวเองเหมือนกันเราเองอะเหมือนกันรู้ตัวเองนี่ว่าเออต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหมอย่าให้ของขึ้นตาจริงไหม
ค่ะ ยิ่งน้ำตาลยิ่งจำเป็นหนัก
ข้าวสารน้ำตาลคือหลักหลักเลยหลักโภชนาการแต่ละวันเลยแหละ
ๆอย่าขึ้นนะคะ
เออเออนั่นแน่นั่นแน่
ดีแล้ว
นะ
ค่ะ ซื้อประจำซื้อประจำเอาไปทำอะไรคะ
ขนม
ฮะ
ขนม
ทำขนม
ซื้อให้เด็กไปทำ
อืม
ทำขนมขายหรือว่าขนม
ขาย
อ๋อเหรอคะซื้อทั้งน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำตาลทรายเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อทำขนมอะไรใช้น้ำตาลมะพร้าวเหรอ
เด็กเอาไปทำขนมกล้วยครับ
ต้องใช้น้ำตาลทรายอะไรด้วยไหม
ผสมนิดนึงค่ะ พุทราด้วย
เนี่ยเหมือนเขาที่เขาแบบว่าเมื่อวันเขาประกาศจะปรับราคาน้ำตาลแล้วนายกเขาก็สั่งเบรกไว้อะดีไหมคะไม่อยากให้ขึ้นไหมหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ไม่อยาก
อืม มันแย่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อแต่เขาไม่อยากให้ขึ้น
ค่ะ
อืม
ประคองอ่ะประคองตัวเองให้อยู่ได้เธอ เออประคองตัวเองให้อยู่ได้คือ ถึงยังไงต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจเรามันย่ำแย่จริงๆนะเธอ ที่ลูกค้าประจำเรามาขายอย่างนี้เราก็ไม่ขึ้นราคาเขา ให้เขาอยู่ได้ถ้าเราขึ้นปั๊บเรียบร้อยเขาก็อืม
อืม อืม เขาก็กระทบ
ยิ่งลำบากไปกว่านี้เธอก็ยังไหม นั่นแหละคือโกเองคือ ที่ขายถูกก็อะไรเพราะว่ารายจ่ายโกไม่ค่อยมีค่าลูกน้องอ่ะ ถ้ามีค่าลูกน้องโกขายไม่ได้ราคานี้เธอโกต้องปรับปรับให้ค่าลูกน้องเหล่า
นี่เราขายเอง นี่เรา นี่เราขายเองใช่ไหมคะ
ใช่ ยอมยอมเหนื่อยยอมเหนื่อยเธอก็ยอมเหนื่อย
ยอมเหนื่อยขายเอง
ขายเองให้ลูกค้าเขาอยู่ได้เธอก็ยังมา
เมื่อกี้เขาบอกว่า ตอนนี้เราโครงการขนาดโครงการคนละครึ่งก็ยังยังโดยทั่วไปก็ยังซบเซาแล้วถ้าไม่มีโครงการคนละครึ่งมันจะเป็นยังไงนะคะ
คอยดูกันแล้วกันว่ามีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เข้าใจไหม
อืม
เอ่อยิ่งเมื่อก่อนนะนะเธอนะเมื่อก่อนก่อนเนี่ยโควิดบ้านเราอยู่ได้แล้วเพราะว่า เอ่อคือยางปาล์มมีราคาเราอยู่ได้จังหวัดตรังเรานี่ไม่มีนักท่องเที่ยวเธอไม่เหมือนจังหวัดอื่นเขา นี่คนในเมืองคนในพื้นที่ทั้งนั้นที่มาซื้อจับจ่ายใช้สอยเธอไหม
อืม
แต่ช่วงนี้ยางก็ไม่ได้นอกจากปาล์มตัวเดียวเธอก็ใช่ไหม
อ่า
ปาล์มตัวเดียวนี้แล้วคนที่ที่ว่าอยู่ได้เพราะปาล์มยางแย่มากเลยเธอเดือนได้ตัดกี่ได้กรีดกี่เช้าวะ
ใช่แล้วราคาก็ตกด้วย
เออ ตกด้วยเธอ
ค่ะแล้วนี่อยากให้เขาต่อเฟสสองไหมเห็นว่าเขากำลังพิจารณาเหมือนโครงการคนละครึ่งอยากให้ต่อเฟสสอง
เออ มันก็ได้คนที่ตกหล่นเยอะแยะที่ไม่ได้อะเธอ คนที่ตกหล่นก็เยอะแยะที่ไม่ได้แต่สมควรให้ก็เหมือนกันเลย จริงไหม
หรือหรือเพิ่มอีกไหมสำหรับคนที่ได้แล้วหรือหรือคนที่ยังไม่ได้ก็คือก็ก็ควรจะเพิ่มอีกไหมคะหรือว่าควรจะกระตุ้นเศรษฐกิจแบบไหนต่อไปอะคะ
ไม่ได้หรอก มัน ไม่เธอดูอย่างกระตุ้นอย่างไรก็อยู่อย่างนั้นเลยเธอพอหมดปั๊บมันเหมือนเดิมแล้ว เพียงแต่ของพยายามอย่าให้ขึ้นราคาก็แล้วกัน
มันกระทบ
อย่าให้ขึ้นราคาซะ ไม่ว่าประเทศไหนนะเขาย่ำแย่ทั่วไปเราต้องอย่าเห็นแก่ตัวเธอก็ยังไหมยิ่งอเมริกาพวกนี้ก็เหมือนกันแหละ
แต่ว่าอย่าขึ้นราคาสินค้าเลย
ใช่ไหม อย่าขึ้น เออ
แค่ควบคุมอย่างนั้นก็ได้แล้วเนาะ
คน <laughs> จริงจริงกันเลย
ค่ะ
อยู่ได้ควบคุมราคานะ
เออ
จริงไหมเธอว่า
ค่ะ
เออ
ใช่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 
ไม่ต้องเลย คุณลงขี่ลงลงก็ไอ้เขาเท่าไหร่ก็อยู่เหมือนเดิมมาแหละ
ใช่ใช่ อืม
จริงไหมอยู่เหมือนเดิมอ่ะ
แต่ควบคุมราคา
ควบคุมราคาอย่าให้ขึ้น
แสดงว่าแสดงว่าไม่เห็นด้วยที่ถ้าเกิดจะแจกเงินคนละครึ่งหรืออะไรเอง
ไม่ไม่ไม่เห็นด้วยเลยไม่เห็นด้วยเลย คือไม่อยากได้จริง ไม่อยากได้เลยคือต้องการอยากขึ้นราคานะประคองกันอยู่อย่างนี้นะเธอ พอให้ปั๊บหมดหมดหมดเนี่ยก็เหมือนเดิมไม่เหลา
เออ